มึง กูโดนมิจฉาชีพหลอก ไม่คิดไม่ฝันว่ากูจะโดนด้วยตัวเอง ทั้งที่ระมัดระวังตัวมากๆ ใครที่ไม่อยากโดนเหมือนผม ฟังให้จบทุกวันนี้มิจฉาชีพมีมาทุกรูปแบบทุกแพลตฟอร์ม ทุกมุก ไม่ใช่แค่โทรมาบอกว่าเป็นตำรวจ หรือว่าคุณมีพัสดุตกค้าง ไม่ใช่แค่นั้น มันมีหลายมุกมากๆ ดูเคสของคนอื่นก็ดูมาโคตรเยอะ แล้วก็ป้องกันตัวเอง แต่ว่าไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเอง ก่อนหน้านี้ไม่คิดจะแชร์กับใครหรอก เพราะว่าเขินไม่คิดว่าตัวเองจะมาโดนอะไรแบบนี้ ด้วยความโลภมิจฉาชีพทุกวันนี้แม่งโคตรเยอะ อันนี้โดนกับแพลตฟอร์มสีฟ้าตัว F แพลตฟอร์มที่เป็น Marketplace สารภาพเลย โลภโดนเพราะความโลภของตัวเอง ตอนนั้นทำร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ หารถไถมาตักทรายตักหินนี่แหละ ไปดูราคาตามที่ต่างๆ ตามเพจที่เขาขายกันราคาเป็นหลักแสนนะแต่มาเจอตัวนี้ 20,000 เป็นรถไถแบบตัวเล็กอะแต่ว่าใช้ไอตัวเครื่องของคูโบต้าแบบเดิมอะแบบเก่าที่เป็นแบบสตาร์ทมือมา apply กับตัวโครงแบบใหม่ ซึ่งก็ดูดีเลยแหละ มีทั้งตัวดันหินดันทรายด้านหน้า มีทั้งผานไว้ไถนา เดี๋ยวผมจะเจาะไทม์ไลน์ให้ดู มันเป็นเคสที่ต้องเรียนรู้ มาดูไทม์ไลน์เหตุเกิดเมื่อปี 65 ตอนที่ผมทำร้านวัสดุก่อสร้าง ผมไปหารถตักตักหินตักทรายนั่นแหละ ผ่านทางแอปพลิเคชันตัว F สีฟ้าMarketplace แล้วก็ไปเจอโพสต์ในตัว Marketplace เนี่ยโพสต์ไว้ที่ราคา 20,000 บาท ผมก็ทักไปว่าราคา 20,000 ใช่ไหมทักไอ้คนนี้แหละดูหน้ามันจริงๆ เห็นหน้าอย่างนี้ก็น่าจะเอะใจแล้วนะ แต่ว่าเห็นราคาถูกมากๆ ผมก็แคปไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องรถว่าราคาถูกขนาดนี้แค่ 20,000 เองควรซื้อไหม แต่ว่ามันเป็นหัวรถไถแบบเก่านะ น้องเขาก็บอกว่าซื้อเลยพี่คุ้ม โอเค มั่นใจแล้วก็ขอเบอร์เข้ามา คนนี้เขาใช้ชื่อในแพลตฟอร์มว่า AutoKiss ซึ่งก็ไม่มีรูปให้เห็นหรอก มาดูไทม์ไลน์ที่ผมโดนกัน ก็ราคาที่ได้รับก็ 20,000 บาท ผมก็โทรไปหาเขานะเขาก็เป็นผู้ชายชื่อธนพัฒน์ลองไป search ใน Google มีแบ็คลิสต์เป็นมิจฉาชีพอยู่ รถอยู่ที่ไหนครับ จะจอง เห็นราคาถูกจะจอง เขาให้จอง 2,000 ก็โอนมาที่บัญชีนี้ ผมก็โอนไป 2,000 ตอนแรกเขาอยู่ที่ชลบุรีนะ แถวแหลมฉบัง เขาบอกว่าเขามีตัวดันด้านหน้าที่เป็นตัวดันทรายดันหินผานด้านหลังเป็นอุปกรณ์เสริมเอาไว้ไถนานะ ทักถามเขาไปว่าไอ้รถไถตัวนี้สามารถที่จะใส่รถกระบะผมได้ไหม ผมมีกระบะเป็นกระบะ 2 ตอนที่มีคนนั่งได้ด้านหลัง เขาก็หวังดีมีไม้เสริมให้สามารถที่จะต่อไม้ได้แม่งก็ถูกกฎหมายเปล่าไม่รู้ไปถึงชลบุรีจากสุรินทร์นะตอนนั้นก็ยังไม่เอะใจอ่ะด้วยความโลภพอโอนไป 2,000 เสร็จแล้ว ผมก็กำลังขับรถออกไปจะไปชลบุรีนั่นแหละก็บอกว่าถ้าใกล้ถึงจะโทรแจ้งอีกทีโทรคุยกันแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นหน้าเห็นอะไรนะ จริงๆน่าเสียดายนะ น่าจะวิดีโอคอลจะได้เห็นหน้าตาที่ชัดเจนว่าหน้าตาเป็นยังไง ผมก็ถามเขาว่าได้ผานกับอุปกรณ์อื่นๆ ครบถ้วนตามรูปนะครับเขาก็บอกได้ครบถ้วนครับ พอขับรถไปสักพักยังไม่ออกจากอำเภอเมืองหรอกเขาก็บอกว่าผมรบกวนโอนเพิ่มให้ผมอีก 1,500 ครับ ผมสั่งอุปกรณ์ไปให้หมดแล้วกำลังออกไปเอาครับ ให้ผม ออกไปเอาที่อีเกียกรุงเทพโอเคผมก็เคยไปกรุงเทพบ่อยอีเกียก็เคยไปผมก็จะไปทางด่วนนั่นแหละกระบะผมก็มีเอกสารอะไรครบถ้วนนั่นแหละแต่ยังไม่เอะใจว่าปักหมุดแผนที่เนี่ยปักจตุจักรอีเกียบ้าน อยู่จตุจักรโอ้ยังไม่เอะใจด้วยความโลภอะเนาะผมก็ถามเขาไปนะอีเกียเมกะบางนาใช่ไหมใช่ครับอีเกียเลยครับผมก็บอกเขาว่าแผนที่ไม่ตรงครับน่าจะถึงก่อน1 ทุ่มครับผมขับรถไปแล้วขับรถไปตั้งแต่ 10 โมงปกติขับเก๋งไปกรุงเทพบ่อยอยู่แล้วผ่านทางอีเกียเมกะบางนาแถวนั้นแหละเป็นโซนที่คุ้นเคยอยู่แล้วแต่ว่าไม่เอะใจ เขาก็บอกว่าช่างกำลังประกอบแขนให้ครับผมจ่ายเขาไปหมดแล้วตอนนี้กำลังหายืมเพื่อนซื้อสายไฮดรอลิกใส่ให้อยู่ครับพี่จะได้ไม่ต้องไปหาทำต่อห่วงใยห่วงใยจบที่นี่ที่เดียวเลยอันนี้ผมทักเข้าไปส่ง location ใหม่ให้หน่อยครับที่ส่งมามันพาไปจตุจักรคือแม่งส่ง location มาผิดกูก็ยังไม่เอะใจหรอกแม่งคนจะโลภอ่ะอยากได้ของถูกอ่ะ แล้วมันก็ส่งว่าเนี่ย location ใหม่อีเกียอเมริกาบางนา555แม่งเยาะเย้ยกูอีกกูก็ยังไม่เอะใจผมอยู่ตรงร้านส่งตรงร้านแล้วนะครับน่าจะอยู่นะน่าจะตรงอยู่มันบอกว่าน่าจะตรงอยู่อันนี้ก็ยังไม่เอะใจอีเกียอเมริกาบางนากูผ่านเมกะบางนามาเป็น 10-20 รอบอ่ะกูยังไม่เคยเห็นอู่อะไรอยู่ตรงนั้นเลยมีแต่ทางด่วนร้านทองยังไม่เอะใจมันมีปะวะกูมีตรงแถวแถวสะพานทางข้ามปะวะผมหาตังก่อนครับพี่เดี๋ยวเอาสายไม่ทันร้านปิดก่อนเดี๋ยวจะแย่แสดงความห่วงใยอีกไปซื้อสายไฮดรอลิกถามเกี่ยวกับเรื่องของแขนตักผมจะเอาตัวแขนตักตัวเนี้ยมาตักหินตักทรายที่ร้านพอมีรูปแขนตักไหมพอมีครับแล้วมัน tag location มาอีกทีไปสนามหลวงมัน tag จะไปเอาสายไฮดรอลิกแล้ว tag บอกผมว่าไปสนามหลวงกูก็ยังไม่เอะใจผมก็บอกว่ามันไปสนามหลวงครับมันก็พิมพ์ว่าพี่พิมพ์เลยอีเกียบางนาเดี๋ยวผมไปรับให้กูพิมพ์เองด้วยตอนนี้ขาดแค่ชุดสายครับด้วยความโลภผมก็ต่อไปแจ๋วเลยอยากได้ชุดตักความโลภกูมันก็บอกว่าช่วงกลางเดือนยืมยากฮ่าฮ่าฮ่าเลยช้าเลยผมบอกเขาพี่ไปถึงค่อยจ่ายที่เหลือนะครับแล้วมันก็บอกผมทุนน้อยผมก็บอกยังไม่เห็นของเลยครับพี่รบกวนหน่อยนะครับผมหาไม่ทันเขาบอกว่าเขาหาเงินมาซื้อถ่ายไฮดรอลิกไม่ทันจริงๆมันขายแค่1,000 เดียวผมมาเอาที่หลักสี่โทรจนหมดคนยืมแล้วครับขอโทษด้วยนะครับพี่จริงๆมันเอาตังค์ที่กูโอนไปแล้วไปซื้อก็ได้บอกว่ามันจะเอาตังค์กูอะจะให้กูโอนเพิ่มขอโทษด้วยนะครับพี่ผมก็เลยขอดูบัตรประชาชนมัน ขอดูบัตรประชาชนน้องหน่อยครับพี่โอนไปเยอะแล้วเก็บบิลไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ไปจ่ายถ้าไม่ได้ก็ยังไม่ติดก็ได้ครับเอาเท่าที่มีอุปกรณ์อันนี้เริ่มตังหงิดและโอนแม่งไปเยอะแล้วบิลผมเก็บไว้ให้หมดแล้วครับพี่ ผมหารวมให้จนครบแล้วขาย1,000 เดียวแค่ใส่สายก็เสร็จแล้วพี่ผมก็ขอดูแล้วบัตรประชาชนมันก็ส่งมาจริงๆนะบัตรประชาชนซึ่งบัญชีม้าเปล่าไม่รู้ธนพัฒน์บัวอรุณเนี่ยจุดๆมีรูป search Google แม่งก็มีแม่งติดแบ็คลิสต์ว่าเป็นมิจฉาชีพกูก็ไม่ search ตอนแรกเนาะแล้วไอตอนโอนแม่งก็ไม่ video call ไปหามันว่าหน้าตามันตรงกับไอตัวบัตรประชาชนนี้ไหมบัญชีม้าหรือเปล่าถ่ายภาพสายไฮดรอลิกให้ดูด้วยครับอันนี้ผมถามหาสายไฮดรอลิกครับได้ของแล้วจะอัปเดตให้เลยแล้วก็ผมก็บอกถ่ายภาพอู่ให้ดูหน่อยครับจะได้หาเจออู่กับรถครับถึงแล้ว call ไปเลยพี่แล้วทำไมกูไม่ call ตอนแรกวะจะได้เห็นหน้ามันดูด้วยความโลภแล้วกูก็โอนไปอีก1,000สายไฮดรอลิกกูก็ขับรถไปเรื่อยๆนะ ผ่านบุรีรัมย์ไปจนถึงสีคิ้วอ่ะสีคิ้วที่มีปั๊มแยกเยอะๆไปชัยภูมิขอนแก่นนั่นน่ะปั๊มปตทนั่นน่ะขับไปถึงประมาณสัก 5 โมงเย็นแล้วแม่งเริ่มมืดกูก็จอดดูก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนี่พิมพ์อะไรไปแม่งก็แดงหมดก็คือมันบล็อกหมดโทรไปแม่งก็ไม่รับสายตัดสัญญาณไปเลยแล้วก็ยังมีพิมพ์ต่อไปนะเพิ่งรู้ตัวว่าโดนหลอกน้องอายุยังน้อยนะครับให้โอกาสกลับใจโอนคืนได้นะครับโอนไปทั้งหมดแม่ง 9,500 ไม่งั้นพี่ต้องแจ้งความนะครับมันคงจะโอนให้มึงแหละรู้ตัวแล้วแหละว่าโดนหลอกอะนะถึงสีคิ้วอะไปแจ้งความสน.สีคิ้วอะปรากฏว่าตำรวจไม่รับแจ้งความอีกตำรวจหาว่าจุดเกิดเหตุตั้งแต่แรกอยู่ที่สุรินทร์ไม่รับแจ้งความกูก็ต้องขับรถมาที่สุรินทร์เพื่อจะมาพิมพ์เนี่ยพิมพ์เอกสารจะแจ้งความเนี่ยเตรียมหมดเลยเนี่ยกลับมาพิมพ์เอกสารจะแจ้งความเตรียมไว้หมดเลยเนี่ยเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ตอนไหนโอนมัดจำ 2,000 ค่าโน่นอีก 1,500 ค่าแขนยกอีก 3,000 รวมทั้งหมด 9,500 โดนไปแล้วก็แจ้งความกับสน.สุรินทร์ผู้หมวดเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเนาะนี่แจ้งความเรียบร้อย บอกไทม์ไลน์เรียบร้อยผู้หมวดเขาก็สอบสวนตามที่เป็นจริงอะเนาะจับไทม์ไลน์ว่าเกิดอะไรขึ้นจ่ายตังไปตอนไหนบ้างผ่านธนาคารอะไรผมก็โทรแจ้งอายัดบัญชีธนาคารฟ้าแดงโทรไปบอกขออายัดบัญชีหน่อยไม่ให้อายัดเขาบอกยังไงรู้ไหมเขาบอกให้ไปเอาใบแจ้งความมาขออายัดซึ่งแม่งกว่าจะได้ใบแจ้งความอีก1วันอะได้ใบแจ้งความตัวเนี้ยเอาไปที่ธนาคารขอแจ้งอายัดซึ่งแม่งตังก็ไปไหนเราก็ไม่รู้โอนตังออกไปหมดแล้วอายัดไม่ทันเวลาระบบราชการของเราแม่งอย่างนี้แหละมิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะว่าระบบมันล่าช้าแจ้งความเสร็จโอเคคุณตำรวจจะดำเนินการให้ครับผ่านไป2เดือนเงียบกริบไม่โทรมาก็ไปติดต่อที่สน.สุรินทร์นะตำรวจก็โอเคใบแจ้งความเลขที่นี้นะยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมาจากธนาคารกูก็ท้อใจแล้วแหละกูคงไม่ได้ตังค์คืนหรอกอย่างน้อยคนที่ชื่อไอ้ธนพัฒน์เนี่ยมันติดแบ็คลิสต์เพิ่มเข้าไปกูก็สงสัยว่าตอนที่ search ดูใน Google อ่ะมันก็มีแบ็คลิสต์หลายเจ้าชื่อนี้แจ้งเป็นแบ็คลิสต์หลายคนมากสงสัยว่าทำไมมันยังลอยนวลได้วะโอเคไม่แปลกใจแล้วอะไรระบบราชการอย่างเงี้ยเคสนี้จริงๆไม่ค่อยอยากจะแชร์เท่าไหร่เพราะว่าเขินโดนด้วยตัวเองแต่ยังดีที่โดนไม่ถึงแสนไม่ถึงล้านเหมือนคนอื่นนะก็ถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ยังไม่เคยโดนอะไรพวกนี้คุณหมอ หรือว่าคนที่อยู่ในราชการผู้ใหญ่คนแก่ๆก็โดนไปเยอะ รวมทั้งไอ้คนที่ผมไปปรึกษามันว่าจะซื้อไอ้รถไถตัวนี้ ผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันโดน callcenter โทรมา บอกว่าเป็นตำรวจคุณมีหมายโน่นนี่นั่น มันโดนไป200,000โดนหนักกว่ากูอีกแม่งเอ้ยกูว่าไอ้เชี่ยมึงโดนด้วยเหรอวันเนี้ยไม่ใช่แค่กูเหรอวันเนี้ยกูมีเพื่อนแล้วโอ้ยโอเค เป็นวิทยาทานนะครับ ผมก็เป็นห่วงคนเฒ่าคนแก่ พ่อผมก็ได้ข่าวเรื่องพวกนี้มาค่อนข้างเยอะ พ่อผมถึงขนาดไม่ใช้โทรศัพท์แล้วซื้อโทรศัพท์ให้แต่ว่าไม่ใช้โทรศัพท์เพราะว่าขี้เกียจรับสายไอ้พวกมิจฉาชีพที่โทรมาพวกนี้ถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ยังไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพนะครับว่ามิจฉาชีพมันแฝงตัวมาทุกรูปแบบทุกแพลตฟอร์มไม่ใช่เฉพาะแค่ call center ที่โทรมาหาคุณเท่านั้นมันมาทุกรูปแบบมันมาทุกแพลตฟอร์มเจอด้วยตัวเองแล้วก็ไม่น่าเลยกูไม่น่าเสียเชิงมาเลยกูอุตส่าห์แบบ preventive action อย่างดีมึงโทรมากูรู้คนที่เคยโดนมิจฉาชีพโทรมาแบบบอกว่าเป็นคนส่งพัสดุตกค้างหรือว่าเป็นตำรวจกูก็ป้องกันตัวเองค่อนข้างจะรัดกุมนะแต่วันนี้ด้วยความโลภจริงๆทำให้เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเสียมากเสียง่ายจริงๆเคสนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่จะต้องป้องกันตัวเองให้ดีจะโอนเงินให้ใครอ่ะวิดีโอคอลหาเขาหรือว่าคนที่มายืมเงินก็ตามทุกวันนี้เพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องต้องโทรหาเขาว่าเป็นคนจริงๆหรือเปล่าทุกวันนี้มันสามารถปลอมเสียงได้ด้วยมึงวิดีโอคอลเลยว่าเขาจริงๆหรือเปล่ามันมีแจ้งความออนไลน์แจ้งความออนไลน์อ่ะแม่งก็มีมิจฉาชีพ add ไลน์ไปเป็นตำรวจนะมีรูปเป็นตำรวจในไลน์แบบลิงก์ไปหาทนายด้วยยุคนี้แม่งครบวงจรราชการปลอมทุกอย่างโอเคระมัดระวังตัวด้วยทุกคนอันนี้เป็นวิทยาทานสำหรับทุกคนปกติจะไม่แชร์อะไรพวกนี้หรอกพอโดนแล้วก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวแล้วกันโชคดีครับเจอกันบาย